บัดนี้คุณแม่หาผ้าเข่ามาเด้อครับเด้อ เครื่องบรรณาธิการทุกอย่างนั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นข้าวปลาอาหารหวานข้าว ธูป ดอกไม้ นะครับ แล้วก็รูปถ่ายของคุณพ่อ เอาศาสตร์มานำเด้อ บัดนี้ก็เชิญญาติพี่น้องนะครับลูกหลานขึ้นมาทั้งเวทีนำกันนะครับ ขอเวลาจากช่วงนิดๆนะครับพี่น้อง คุณแม่นวลนางก็สิเป็นผู้ลองเอิ่นดวงวิญญาณ กับผมหมอลำชินกรก็สิ ลองเรื่องบุญคุณพ่อแม่ให้พี่น้องฟังซ้ำเพิ่นหาพระเข้ามา โอ้ โอ้คอย ละน้อง ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาวเตือนหนุ่มสาวกำลังหนุ่ม ยามเมื่อยังเป็นหนุ่มให้คิดถึงคุณพ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงโอ้ยเฮาได้ แม่นใหญ่มา โอ้ยเฮาได้ แม่นใหญ่มาข้า โอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ย ละนาม หนาวบ่คุณแม่ หนาวกะยับเขาหากันเน้อเขาไก่ของไฟก็ได้ทั้งพี่ก็มีของไฟได้ขังเล่า แล้วบัดนี้เพิ่นว่ากุดตัวเต้นขันค้อนตนมังสู่ลิเยกซองฟ้ามังเลวละแม่เอ้ยไก่หงเสาเฮาสิจากกันนี้คำในนี้ได้งังสิสั่งกันในยามนี้ยามสินี้ไปนั้นหมอลำสิเอินสั่งก่อนเออทั้งผู้ยืนผู้นั่งทั้งผู้สาวผู้เฒ่าหมอลำลองสิสั่งความว่าโอ้น้องผู้เป็นน้องเกิดไม่รุ่นหลังมาฟังลำของเอาบ่เมื่อจนป่านนี้ให้มาฟังคำพี่ชินกรสิเอินสั่งก่อนเออเฮาเป็นเด็กหนุ่มน้อยพายซอยแก่เหือดล้น ให้คิดเห็นแต่พุ่นพ่อและแม่ทั้งสองเพิ่นประคองเฮามาแต่นำในทองมารดานี้เต็มที่เพิ่นอุกอัง ลูกกะลูกสาสามากะมาเยินเยินเดินได้นับบ่ไหวล่างเถือวินหัวสำเจ็บกายบ่คู่สวงเขาบ่กินกะอิ่มท้องนอนในบ่อุ่นตาพ่อปันทุกมึนสั้นสิบขวบเศร้าปีทุกอยู่ในโลกีรถบ่ปุ่นปันในแม่เจ้าเจ็บคิงไข่พ่อลำน้ำลูกอ่อนสู่ทรงหมดมอดเมียนชีวามวยขาดเขินแม่กะวอนวอนเอิญขอให้ออกมั่งดียาสมีคอยไพ่ออกมาสะเนทา เอา เมียเจ้าเศร้าแขนขึ้นเก็บคิงกิ่งควงแขนทวงให้โอ้ยโอ้ดัง ชะนี พ่อแม่ฮักลูกนี้ยิ่งกลัวทั้งหลายคำเอ้ยกว่าสิเป็นคนมาพ่อแม่กินทั้งขี้หลายปีได้กินมังเทือนละน้อยติดเถือเล็กเถือน้อยห่มเขาว่าทอหินย้ำเมื่อลูกใหญ่แนวอยากมีคู่เทียมสองเพิ่นก็หาอาพรหมอบเว้นมาให้อันว่าสมบัติเบื้องมุนมังขังแต่เก่าของแต่กกแต่เขาก็ปันให้ว่าทอกัน ลูกผู้ชายเพิ่นก็หาเมียให้งามงามแก้มปิงสิงลูกผู้หญิงเพิ่นก็หาบาโกมาให้ว่าเฮ็ดผัวเพราะฉะนั้นเพิ่นเลี้ยงห้องใหญ่แล้วต่อไปนี้ให้เพิ่นได้นั่งอยู่นอนกินคำเอ้ยจังสิสมความทุกข์เพิ่นเลี้ยงเฮายังน้อยให้คอยอดสามเนียนเพียรกระทำตามเพนให้คอยขันก็ตั้งตามสู่ซอยกระทำย้ำเพิ่นอดสัวเมียนคันแตกน้ำดับลูกผู้ยังกังให้คอยอดสาให้พากันทำศพทรงสการของเมียนละยาได้เหมือนควายเท่าเมื่อกำลังแล้ว กะบอย ตายแล้วมีดอ้อยจอยโอ้ยกาแหง ส่งสาการอ่อนซ้อนเด โอ้ ยน้อง โอ้ย ละนาม นี่ละเพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่หนักเกิงกว่าผู้ผาหาแนวสร้างแนวสิงเปรียบเหมือนบ่มีใดฟื้นไม่จิกแม่ว่าออกหอนหลังฟื้นไม่หังแม่ว่าออกหอนหน้ายานน้ำนมบ่มังแม่ถึงปิ่งถึงกีอยากอีหลีแม่ถนอมลูกเต้า จนเฮาได้ แม่นใหญ่มาจนเฮาได้ แม่นใหญ่มาแม่นสิเอาเพียนฟ้าเป็นกระดาษห้องเขียนเอาภูเขาเป็นปากกาขีดเขียนพระคุณเจ้าเอานาทีท่านน้ำสมุทโธกวางใหญ่มาเป็นมือขีดแต้มพระคุณเจ้ากะบ่พ่อคุณแม่หลายกะดอคุณพ่อก็คือกันอันนั้นตังอสงไขยนับบ่ไหวพระคุณทานหาประมาณบ่มีใด แนวใดๆบ่มีทอขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบคุณตั้งแต่มือเกิดคุณพ่อแม่คอยดูแลคอยถนอมเพียนหักสู่วันเล่งเศร้าแม่เฮาคล้องคอยเฝ้าถนอมเอาเลี้ยงลูกอ่อนคอยขจัดหมูยังฝูงเรียกยุงสิกัดแม่ก็จัดหาเอาผ้าผืนแพ้ตุ่ม คุ้มบุตรหน่อยจมเศร้าผ้าอูกำลูกหน่อยนอนสลาแม่เสียไป เอาศาสตร์ขึ้นมานำเนเด้อ ศาสตร์เด้อครับ ตบผ้าอ้อมหัวให้แม่เท่าสาตบผ้าอ้อมหัวเนื้อแม่เท่าสาเจ้าหักเหี่ยวใส่ผ้าหลายพื้นมันเปียกซุ่มคำเอ๋ยแม่สิตุ่มไปตากให้บ่นั้นลำแม่สิมา แสงตะเวนกะบ่ทาสุริยะแดดกะอ่อนขันแม่นเจ้าบ่นอนนกเอียงสิเจาะเบาวันไว้ตาขันบุตรตานอนแล้วแม่ก็ใบเอาผ้าไปลงนองซักฟอกทั้งคิดน้ำลูกน้อยผู้คองทาว่าอยู่เฮือนอันนี้ตักเตือนให้บุตรตาผู้เกิดใหม่ให้เจ้าคิดทำหูตอนน้อยแต่เก่าหลัง ย้ำแม่กับที่ตั้งเฮือนซ่านบนเศร้าอยู่เห็นบุตรตานอนอูคิดว่าลูกอ่อนน้อยตายเร็วจังบ่ติ่งคำคิงแล้วใจบ่ดีเล่ากลมซองกลมจูบแก้มหอมแล้วจังสื่นใจว่าแม่นบุตรตาได้ตายไปตากแม่ลูกน้อยให้เอะแม่เล่าขาดลาดอุ้มโจมเจ้าขึ้นใส่นมโจมเอาเจ้าโจมเบาเบาบายคอยคอยทั้งคิดน้ำลูกน้อยฟังแล้วให้หินตองกลางคืนนกเข้าห้อง กลางคืนนกเข้าห้องอยู่ขัวเฮือนว่ากูหุกกูหุกยันว่าขนลูกน้อยไปนำเจ้านกเปียดผีจมเอาลูกน้อยนี้ขึ้นมังใส่สวงอกเอิ่นเอาขวัญบุตตาลูกเอ้ยเงียมาเด้อ เจ้าอย่าไปหาเล่นน้ำนกผีมันผิดศาสตร์ลูกคำเอ๋ยชาติก่อนบ่ได้สร้างพระธรรมเจ้าบ่นับถือไผสิคือแม่นี่หักเจ้าดังดวงตาถึงบุตรีบุตตากะดังเดียวกันแล้วยามลูกนอนหลับแล้วแม่จมลงเข้าใส่อูยากปันใดแม่กะสู่ดูเลี้ยงว่าลำแยงเพียงพ่อปันดวงแก้วแนวเฮายังหน่อยอ่อนแม่เล่ายำข้าวหมกแม่เล่าจกข้าวป้อนวันเดียวก็สามคาบอาบน้ำฮอนไหลหม้อจอยพร้อมกินเกลือพร้อมเล่าพี่พี่จนเล่าจอยแม่คิดน้ำลูกน้อยโอ้ยปังนาง จังใหญ่มาโอ้ยปัน จังใหญ่มานะคนเฮา โอ้โอยนอ โอ้ย ละนาม อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่บางตอนนะครับ ลูกเต้า มีความกตัญญูกตเวทีนึกถึงบุพการีที่เพิ่นจากไปโดยมือนี้ นำ โดยคุณแม่เจ้าภาพ